เอาละทีนี้เรามานึกถึงข้อที่เรา มันนั่งกลางหญ้ากะยุง มันจะเป็นส่วนหนึ่งของส่วนไหน แห่งการประกาศพรหมจรรย์ ผมไม่นึกว่ามันนั่งที่นี่เพื่อฟังคำอบรม ดูจะไร้สาระเต็มที่ ไอ้สาระ มันอยู่ที่ว่าเรามารู้จักกับความอดทน เรามารู้จักกับธรรมชาติ นี่มีผลมีค่ามีสาระมากกว่าที่จะฟังการอบรม ซึ่งมันเป็นเรื่องเอ่อมีสาระน้อยกว่า นั้นขอร้องให้ ศึกษาธรรมชาติความสงบสงัดของธรรมชาติ ให้เข้าถึงความที่มีจิตว่างจาก ความรู้สึกที่เป็นตัวกูของกู ไม่มาสร้างความรู้สึกที่เป็นตัวกูของกู เพิ่มขึ้น ให้รู้สึก มีความอดกลั้นอดทน ยอม เสียสละความเห็นแก่ตนหรือความสะดวกสบายของตน ลองทำไปในลักษณะนี้ ที่จะบังคับตัวเอง ไม่ให้ไม่ปล่อยให้เกิดความรู้สึกเป็นตัวกูของกูขึ้นมา ไอ้ความอดทนนะมันช่วยได้ เพราะเราต้องเสียสละไอ้เกียรติหรือเสียสละอะไรก่อน นอนกลางหญ้านุนหมอนไม้หรืออะไรทำนองนี้มันมีมากมายแต่ว่าใจความแท้จริงของมันก็คือให้ สละเกียรติสละความเห็นแก่ตน นี่คือสิ่งที่ได้ที่เป็นเนื้อหาสาระ มากกว่าฟังคำบรรยาย ซึ่งมันดูจะเฟ้อ อยู่แล้ว ทุกคนทุกแห่งมีคำบรรยาย เรื่องก็คล้ายๆเหมือนๆกัน แต่ว่าเรื่อง ความเสียสละ ความเห็นแก่ตน หรือความรู้สึกที่ว่าเป็นตัวกูไม่ยอม หรือของกูไม่ให้ อันนี้สำคัญ จะต้อง เข้าใจมันให้ดีและควบคุมมันให้ได้ ฉันจึงหวังว่า พวกเราจะได้สนใจ ส่วนที่เป็นการขูดเกลาโดยตรงอย่างนี้ ยิ่งกว่าที่จะฟัง ผมพูด ธรรมะที่ไม่ต้องพูดโดยปาก ให้มากที่สุดให้จริงจังที่สุด เมื่อยุงกัด ก็ต้องศึกษายุงกัดนั่นเอง ในฐานะเป็นเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน ตามวิธีที่ได้กล่าวไว้ ในอรรถกถา สติปัฏฐานสูตรเรื่องตอนเวทนานุปัสสนา ภิกษุองค์หนึ่งออกไปทำความเพียรอยู่ในป่า ป่าดงไม่ใช่ป่าอย่างนี้ เมื่อทำความเพียรอยู่นั่นเสือกัดพอดีเสือกัดเอาพอดี ภิกษุทายาท ของพระพุทธองค์องค์นี้ เลยถือเอาเวทนาที่เกิดจากฟันเสือเขี้ยวเสือกัดนั้นเป็นอารมณ์ แห่งเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน เสือกัดเรื่อยเข้าไปกินเรื่อยเข้าไปกินทั้งเป็นๆอย่างนั้น ทายาทของพระพุทธองค์องค์นี้ก็ เพิ่มกำลังแห่งเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานตามขึ้นไป ยิ่งขึ้นไป จนถึงวาระสุดท้ายที่สังขารจะทนได้ก็ดับจิตลงไป พร้อมกับความเป็นพระอรหันต์ประเภทชีวิตสมสีสี เนี่ยโอกาสแห่งความเจ็บปวดหรือเสียชีวิต มันมีอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่มันเป็นเรื่องเสีย มันเป็นเรื่องได้ยิ่งกว่าได้ แต่เราไม่เอาหรือเราทำไม่เป็นมันเลยเป็นเรื่องเสียหมด ที่เลวไปกว่านั้นก็คือขี้ขลาดและวิ่งหนีและร้องไห้ นี่ต้องมาฝึกในทางที่ตรงกันข้ามไม่โกรธไม่อึดอัด โดยไม่ต้องพูดถึงเสือกัดแม้แต่ยุงกัด ก็ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องหงุดหงิดไม่ต้องมีโทมนัส เกิดความรู้สึกเป็นตัวกูของกูตึงตังขึ้นมา อย่างนี้ได้อะไรมากกว่า ยุงกัดก็ดีน้ำค้างหนาวก็ดี มดกัดก็ดี อะไรก็ตามเลย ที่มันจะทำให้ รู้ความจริงอันลึกซึ้งที่บรรยายไม่ได้ด้วยปากนี่ ได้ ขอวิงวอนขอไหว้วอน พอล่วงมาทุกวันทุกวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ต่อไปอีกก็ขอได้โปรดทำในลักษณะอย่างนี้ให้มากขึ้น รวมทั้งหุบปากมากขึ้น รวมทั้งอดทนมากขึ้น รวมทั้งการให้ เล่นงานตัวเองเล่นงานกิเลสของตัวเองให้มากขึ้น ในเรื่องเกี่ยวกับการฉันการนอนการอาบการถ่ายอะไรก็ตาม ฉันด้วยความรู้สึกที่ว่ากินเนื้อบุตรกลางทะเลทรายอะไรนี่ให้มากขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน อย่างกระยอดน้ำมันเพลาเกวียนนี่ ไม่ใช่เรื่องอร่อยไม่ใช่เรื่องสวนเสเฮฮาไม่ใช่เรื่องเมามัน อย่างในบทตั้งคณิกะปัจเจเวกก็มีปรากฏชัดอยู่แล้ว เนวะ วายะนมทายะนมันดนายะนวิภูสนายะฉันบิณฑบาตนี้เป็นต้น อย่าไปรอโอกาสอื่นอยู่เลย โอกาสนี้ที่จะต้องฝึก ฉัน ด้วยสติสัมปชัญญะ สำนึกในความเป็น สักว่าธาตุตามธรรมชาติไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตน ทั้งสิ่งที่ฉันและตัวคนผู้ฉัน นั่นก็เลยไม่มีเวลาที่จะพูดที่จะคุยที่จะ เล่นหัวกันในเวลาฉันเพราะมันต้องไปนึกถึงข้อที่ไม่ใช่ธาตุไอ้ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขามันสักว่าธาตุ ไม่ใช่เล่นเพื่อเล่นเพื่อมัวเมาเพื่อสนุกสนานเฮฮานี่ ขอได้โปรดเพิ่ม ภาคปฏิบัติในทำนองนี้ ให้มากขึ้นวันละนิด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  จนถึงวันสุดท้ายที่เราจะต้องจากกัน เพิ่มไปพร้อมๆกันกับการฟัง คำบรรยายคำชี้แจงด้วยปาก นั่นไม่ต้องชี้แจงด้วยปากเพราะรู้อยู่แล้ว มีแต่ว่าทำลงไป สำรวมระวังลงไป นั่นแหละเป็นศีลนั่นแหละเป็นสมาธินั่นแหละเป็นปัญญา เมื่อฉันอาหารด้วยความสำรวมระวังก็เป็นศีล เมื่อมีจิตแน่วแน่อยู่ในข้อเท็จจริงหรือความจริงเรื่องไม่มี เอ่อ อะไรนี่ก็เป็นเรื่องสมาธิเป็นเรื่องปัญญาอยู่แล้ว ก็แม้ในขณะนั่งฉันอาหารก็สมบูรณ์อยู่ด้วยศีลสมาธิปัญญา เป็นที่น่า อิ่มอกอิ่มใจ ขอให้ได้สิ่งนี้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วจะติดเนื้อติดตัวไป สำหรับการประกาศศาสนาโดยไม่ต้องอ้าปาก เหมือนอย่างที่กล่าวมาแล้วข้างต้น แล้วเราก็จะได้ชื่อว่าเราทำดีที่สุดแล้ว ในระยะนี้ ในในในตอนนี้ หรือในส่วนนี้ ซึ่งเป็นเพียงส่วนหนึ่งของอีกหลายหลายส่วนที่จะต้องทำให้สมบูรณ์ ขอได้โปรดทำส่วนนี้ที่มาถึงเข้าเฉพาะหน้านี้ ให้ดียิ่งขึ้นให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นทุกๆวัน เราก็คงจะได้รับผลเกินค่าที่ลงทุนหมดเปลืองเหน็ดเหนื่อย อะไรกันมา มานั่งมานอนมาชั้นกันอยู่ที่นี่ เป็นการได้ที่ดีเป็นการได้กำไรยิ่งกว่ากำไร เป็นการประพฤติพรหมจรรย์ แท้จริง อย่างยิ่ง น่าชื่นอกชื่นใจ เป็นเครื่องบูชา อย่างที่เรียกว่าปฏิปัติบูชาแด่สมเด็จพระบรมศาสดา ซึ่งเป็นยิ่งกว่า ที่ปากของเราจะพูดได้ว่าพระองค์เป็นอะไรแก่เรา เนี่ยเป็นเวลา พอดีที่เรากำหนดไว้ สำหรับการบรรยาย วันหนึ่งหนึ่ง ที่นี่ผมก็ขอโอกาส เกี่ยวกับการทำวัด อีกตามที่เราตกลงกันไว้ว่าเราทำวัดแน่ เป็นสิ่งที่ควรแก่เราแม้อยู่ในสภาพเช่นนี้ แต่เป็นนักศึกษา เพราะเราเห็นอยู่แล้วว่าเรายังจะมีทางทำวัด เช้าวัดค่ำนี่ให้ดียิ่งขึ้นไปกว่าที่เป็นอยู่นี่อีกมาก ให้เป็นศีลสมาธิปัญญาอยู่ในตัวดังที่กล่าวแล้วให้เป็นการเฝ้าพระพุทธองค์เช้าเย็น ดังที่กล่าวแล้วให้เป็นการแสดงอาบัติในแง่ของธรรมะประจำวันดังที่กล่าวแล้ว ก็คือมีชีวิตที่บริสุทธิ์สะอาดสว่างสงบเป็นพรหมจรรย์ อยู่ในการทำวัดนี้ตลอดเวลาวันหนึ่งคืนหนึ่งนี้ อยู่เสมอไป นั่นเราควรจะเริ่ม ตามที่เรากำหนดไว้ เป็นกิจประจำวัน นิมนต์ท่านมหามานั่งใกล้ๆกันหรืออะไร ให้สะดวก